นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องการต่อวงจรการทำงานด้วยโปรแกรม FluidSim นะครับซึ่งก่อนจะไปต่อการใช้งานทำงานของตัวโปรแกรม FluidSim ได้นะครับ เราจะต้องมารู้จักการกำหนดรหัสอุปกรณ์ของวงจรนิวเมติกก่อนนะครับ โดยในการกำหนดรหัสอุปกรณ์ของวงจรนิวเมติกเนี่ยจะแบ่งออกเป็นห้าส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ก็มี working element นะครับอุปกรณ์ทำงานนะครับ speed control นะครับ มี signal output signal processing signal input นะครับ ซึ่งสามตัวนี้นะครับ เราจะเรียกรวมๆกันว่าเป็น control component นะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างก็จะเรียกว่าเป็น energy supply นะครับ ซึ่งหลักการกำหนดมีอะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูกันในสไลด์ต่อไปนะครับ หลักการกำหนดนะครับของอุปกรณ์ทำงานนะครับ เนื่องจากเราจะกำหนดให้อุปกรณ์เริ่มต้นนะครับ หรืออุปกรณ์ทำงานเราเช่นกระบอกสูบนะครับกำหนดด้วยเลขหนึ่งตามด้วยจุดศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นเลขสองตามด้วยจุดศูนย์แล้วก็เลขสามตามด้วยจุดศูนย์นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีกระบอกสูบกี่กระบอกสูบนั่นเองถัดมานะครับ เป็นอุปกรณ์ควบคุมความเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะกำหนดเป็นลำดับนะครับหนึ่งหมายถึงหน้าจุดนิยมนะครับ ตัวเลขหนึ่งหมายถึงกระบอกสูบตัวนั้นตัวนั้นๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยจุดนิยมเลขศูนย์แล้วก็ตามเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ถ้าเลขคู่หมายความว่ามีการควบคุมความเร็วในขณะลูกสูบเคลื่อนที่ออกนะครับ ถ้าเป็นเลขคี่จะเป็นการควบคุมความเร็วของลูกสูบในขณะเคลื่อนที่กลับนั่นเองนะครับ ส่วนเมนวาล์วตัวที่สามนะครับ วิธีการกำหนดก็จะกำหนดตามด้วยเลขหนึ่งก็คือกระบอกสูบตัวที่มันไปสั่งทำงานนั่นเอง ตามด้วยจุดนิยมแล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่งเสมอนะครับ เพราะว่าในกระบอกสูบแต่ละชุดก็จะมีเมนวาล์วตัวเดียวนั่นเองนะครับ ถัดมาเป็นอุปกรณ์ให้สัญญาณนะครับ อันนี้ก็จะตามด้วยเลขกระบอกสูบนะครับ แล้วก็ตามด้วยจุดนิยมตามด้วยเลขหลังเป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับ ถ้าเป็นเลขคู่ก็จะเป็นการบอกว่ามันเป็นการควบคุมลูกสูบในขณะที่ลูกสูบเคลื่อนที่ออก ถ้าเป็นเลขคี่ก็เป็นการควบคุมลูกสูบตอนเคลื่อนที่เข้านะครับ ส่วนอุปกรณ์แหล่งจ่ายลมก็จะเป็นรหัสอุปกรณ์จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์กี่ตัวก็ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาดูที่ตัวโปรแกรม FluidSim นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม FluidSim ที่ใช้กับในการออกแบบตัววงจรลมนะครับ หรือวงจรนิวเมติกของเรานั่นเอง นะครับ เวลาใช้ก็เปิดขึ้นมาก็เปิดหน้า work อ่าหน้า workspace ขึ้นมานะครับ ตัวนี้หน้านี้เราใช้ในการออกแบบลำดับการทำงานของตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ โดยที่ซ้ายมือนะครับจะมีตัว component library นะครับ บอกว่าอ่า library เรามีอะไรให้ใช้บ้างครับ ก็จะมี pneumatic นะครับ มี electrical control มี digital เทคนิคเทคนิคนะครับ มี EasyPort โอ พี ซี แล้วก็ ดี ดี อี นะครับ มี Graphex แล้วก็มี Miscellaneous นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ออกแบบโดยใช้ Logic หรือใช้ภาษา Ladder ในการควบคุมนะครับ เราก็จะไม่ได้ใช้ สาม ตัวนี้นะครับ หลักๆ เราก็ใช้เป็น Pneumatic Electrical แล้วก็ Miscellaneous นะครับ โดยที่ตัว Pneumatic นะครับ มันก็จะมีชุดอุปกรณ์ให้เราเลือกใช้นะครับ โดยเขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ หมวดแรกจะเป็น Supply Element นะครับ ก็คือเป็นชุดเตรียมลมของเรานั่นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Compressor นะครับ Air Service Unit มีถังลมนะครับ Air Pressure Reservoir มี Air Filter มี Manual Drain มี Auto Drain นะครับ มี Lubricator มี Cooler แล้วก็มี Air Dryer ให้เลือกใช้นะครับ ซึ่งเวลาเราจะหยิบใช้งาน ให้เราคลิกเมาส์ซ้ายที่สัญลักษณ์ตัวนั้น แล้วก็ลากมาไว้ที่หน้า Workspace ของเรานั่นเองนะครับเราก็จะได้มาแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวถัดมาที่เราจะใช้นะครับก็คือ Actuator ซึ่ง Actuator นะครับก็จะมีตัว Signal ไอ Single Acting Cylinder นะครับ มี Cylinder อ่า Cylinder เป็น Acting Single Acting เป็นอ่าเป็นแบบปรับค่าได้นะครับ ถัดมาก็มี Double Acting Cylinder นะครับอ่ามีอ่าอย่างอื่นมี Air Motor มี Semi Rotary มี Vacuum Nozzle มีตัว Sucker ให้เราเลือกใช้นะครับอ่าตัวนี้ถ้าเราใช้กระบอกสูบเราก็เลือกมาก่อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกวาล์วนะครับ วาล์วถ้าเป็นวาล์ว general ทั่วไปนะครับ เราก็สามารถหยิบเลือกใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นวาล์วพวกนี้นะครับ เราจะต้องมีการกำหนดว่าเราจะให้วาล์วมันทำมีสั่งการทำงานด้วยอะไรนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกมาที่ตัววาล์วตัวนี้ จากนั้นเราก็เลือกนะครับ สมมติตัวนี้เราเลือกเป็นวาล์วแบบ manual นะครับ ใช้เป็นคันโยก แล้วก็เลื่อนกลับด้วยสปริงครับ จากนั้นเราก็มากำหนดตัวรูระบายลมของวาล์วนะครับ โดยการมาจิ้มลากเมาส์มาจิ้มตรงจุดต่อลมนะครับ ในตำแหน่งหมายเลขสามหรือหมายเลขห้านะครับ พอมันขึ้นจุดสีเขียวปุ๊บ ให้เราดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ โดยเราจะเลือกจุดต่อลมในช่องของตัว Terminal ไอ้ Terminator นะครับ โดยสองตัวแรกก็เป็นการบอกว่ารูลมนี้มันถูกอุดไม่ได้ใช้งานนะครับ สามตัวหลังก็เป็นรูระบายลมนะครับ ก็มีแบบต่างๆ แบบสุดท้ายก็คือเป็นมีตัว silencer ก็คือตัวเก็บเสียงนะครับ ก็ลองเลือกใช้นะครับ แล้วก็คลิกมานะครับ อันนี้ต่อมาเป็นวิธีการต่อสายลมนะครับ วิธีการต่อสายลมให้เราลากเมาส์มาอยู่ในตำแหน่งจุดต่อลมของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ สมมุติว่าพอมันขึ้นสีเขียวปุ๊บ ให้เราคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วลากมาที่จุดต่อลมต่อไปที่ Air Service Unit นะครับ ถ้ามันขึ้นเป็นจุดสีเขียวปุ๊บ เราปล่อยเมาส์ซ้ายนะครับ อ่า สายลมมันก็จะต่อให้เราเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่ออ่าลม เมื่อเรากด Simulation นะครับ อ่า เราก็จะ play ได้ตามรูปนี้นะครับ ซึ่งการต่อวงจรแบบนี้นะครับ เราจะเรียกเป็นการต่อแบบโดยตรงนั่นเองนะครับ ข้อดีก็คือมันใช้อุปกรณ์น้อยนะครับ ข้อเสียถ้าเกิดมันต่ออยู่ในตำแหน่งที่ไกลจากแหล่งจ่ายมากๆนะครับ มันอาจจะเกิด pressure drop อาจจะทำให้อุปกรณ์ทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งแบบนี้ในวงจรนิวเมติกจะไม่ค่อยนิยมในการต่อใช้งานนะครับ แต่เราจะไปต่อใช้งานอีกแบบหนึ่งก็คือการต่อแบบโดยอ้อมนะครับ ซึ่งการต่อแบบโดยอ้อม เราก็จะต้องมี main valve นะครับ แล้วก็มีตัว signal valve เพิ่มขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับเราก็มาปรับตัววาล์วตัวนี้เป็น ห้าทับสอง ทำงานด้วยลมเลื่อนกลับด้วยลมนะครับ จากนั้นเราก็กำหนดรูลมระบายนะครับ แล้วตำแหน่งที่หนึ่งเราก็มาต่อกับแหล่งจ่ายนะครับ ตำแหน่งที่ สอง ก็มาต่อ เพื่อสั่งการทำงานของวาล์วห้าทับสองนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ สอง กับ สี่ ก็เป็นต่อออกไปใช้งานกับตัวกระบอกสูบนั่นเอง อ่าอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราเพย์นะครับ เรากดตัวนี้ มันก็ทำงาน ตัวนี้ก็ทำงานนะครับ ต่อมาเราจะต้องมากำหนดตัวรหัสอุปกรณ์ ให้เรามาที่ตัว Miscellaneous นะครับ อ่าแล้วเราก็มาเลือกคำว่า text file นะครับ พอเราเลือกมาวางปุ๊บ ให้เราดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วก็กำหนดตัวเลขนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ วาล์วตัวนี้ก็เป็นตัววาล์วควบคุมให้กระบอกสูบทำงานเคลื่อนที่ออกนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ก็จะควบคุมให้กระบอกสูบทำงานเคลื่อนที่กลับนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือ main valve ส่วนตัวนี้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่เป็นแหล่งจ่ายลมก็ใส่เข้าไป ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้วงจรนี้เราจะเรียกว่าเป็นการทำงานแบบ manual นะครับ เมื่อเรากดวาล์ว หนึ่งจุดสอง ลูกสูบจะเคลื่อนที่ออก เมื่อกด หนึ่งจุดสาม ลูกสูบจะเคลื่อนที่กลับนะครับ แต่เมื่อเราต้องการออกแบบให้เป็นแบบ semi auto หรือเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ ให้เราเปลี่ยนวาล์วสามทับสองปกติปิดในตำแหน่งที่ หนึ่งจุดสาม ให้เป็นวาล์วที่ทำงานด้วยกลไก mechanic นะครับ ในที่เราจะเลือกเป็นลูกกลิ้งทำงานสองทางนะครับ ในการเลือกลูกกลิ้งทำงานสองทางนะครับ เราจะต้องมีการกำหนดตัวรหัสให้กับตัวลูกกลิ้งด้วยนะครับตัวนี้เป็นจุดสามนะครับ จากนั้นเราจะวางลูกกลิ้งในตำแหน่งของกระบอกสูบนะครับ ปลายกระบอกสูบเพื่อให้มันสั่งให้ตัว <coughs> ก้านสูบนะครับ เลื่อนไปชนลูกกลิ้งตัวนี้เพื่อสั่งให้มันเคลื่อนที่กลับนั่นเองนะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่กระบอกสูบ แล้วมาที่ตัว actuating level นะครับ แล้วก็กำหนดค่าเป็น หนึ่งจุดสาม โดยกำหนดค่า begin ก็คืออวางไว้ปลายสุดของก้านสูบนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ จากนั้นเราเลือกนะครับมานะครับ เราก็กด simulation เราก็กด play ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัตินั่นเอง ต่อมาเราจะทำให้วงจรนี้เป็นการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ เราก็ขยับวาล์วตัวนี้ ลงมานะครับ เราจะทำไงให้มันอัตโนมัติ เราก็จะเพิ่มทำการเพิ่มวาล์วไปหนึ่งตัวนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกสามทับสอง ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเปลี่ยนวาล์วตัวนี้เป็นวาล์วลูกกลิ้งทำงานสองทางเหมือนกัน แล้วเราก็กำหนดรหัสวาล์วตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ มันบอกว่าอุปกรณ์ทั้ง ชุดนี้นะครับ เป็นไงครับ มัน มีผลทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่ออกนั่นเอง ตัวนี้พอได้ หนึ่งจุดสี่ แล้วเราก็มาตั้งค่า ตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ ที่ ด้านหน้าลูกสูบนะครับ ด้านในสุดก็คือตั้งตำแหน่งเป็นศูนย์ตัวนี้เราจะเห็นว่าลูกกลิ้งตัวนี้จะถูกกดแล้วนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ในการกำหนดตัวรหัสเลเวลไว้บน ตัว ruler นะตัวไม้บรรทัดข้างบนนะครับ ถ้ายังไม่ได้กำหนดตัวรหัสเลเวลที่ลูกกลิ้งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะขึ้นแค่ตัวเลข มันจะไม่ขึ้นตัวกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แปลว่าลูกกลิ้งตัวนี้มันยังไม่รู้จักกันนะครับ เราต้องทำให้มันรู้จักกันก่อนโดยการกำหนดเลเวลให้มันนั่นเองนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ แล้วก็ลูกกลิ้งตัวนี้ขอเปลี่ยนนะครับเป็น อ่าเป็นปุ่มกดแบบล็อกตำแหน่งนะครับ จากนั้นเราก็มาลองทดสอบกันนะครับ อันนี้กดปุ๊บก็จะ เป็นการทำงานแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เมื่อเรากด วาล์ว หนึ่งจุดสอง อีกครั้งนะครับ ระบบก็จะหยุดการทำงานนั่นเอง อันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นของการใช้งานโปรแกรม FluidSim นะครับ ในการออกแบบการทำงานหนึ่งกระบอกสูบ ครับ โอเค สวัสดีครับ